สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน ภายใต้การนำของนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้มอบนโยบายเพื่อการยกระดับการให้บริการสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก โดยมุ่งเน้นให้สำนักงานประกันสังคม เป็นสถานที่ที่มีการให้บริการที่สะดวก ในการติดต่อขอรับบริการ บุคลากรต้องมี service mind การบริการต้องมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เป็นไปตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ชั้น สอง อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน หมู่ สิบ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายทองสุขขัตตินนท์ ประกันสังคมจังหวัดลำพูน เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยไม่มีเวลาหยุดพักเที่ยง สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน มีระบบการขนส่งสาธารณะหลายช่องทาง พร้อมจัดให้มีป้ายและสัญลักษณ์ปิดประกาศ บอกเส้นทางที่ตั้งของสำนักงาน หมายเลขโทรศัพท์ วินมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ เผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆอย่างทั่วถึง จัดให้มีจุดพักคอยภายนอกอาคาร มีพื้นที่สีเขียวในการรองรับ มีพื้นที่จอดรถที่เพียงพอ และยังกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีพื้นที่เขตสูบบุหรี่อย่างชัดเจน มีจุดบริการเพื่อรองรับสตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุและผู้พิการ ณ บริเวณชั้นหนึ่ง โดยมีกริ่งสัญญาณแจ้งให้เจ้าหน้าที่ลงมารับบริการ และมีการจัดป้ายจุดพื้นที่ต่างระดับ พื้นที่อันตรายต่างๆ อย่างชัดเจน รวมทั้งมีอุปกรณ์ดับเพลิงติดตั้ง ให้ใช้งานได้อย่างสะดวก ด้านอาคารสำนักงานได้มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอต่อการให้บริการ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ โดยมีการทำความสะอาดและถูพื้นห้องน้ำทุก สาม ชั่วโมง สำหรับห้องน้ำผู้พิการ มีการติดตั้งกริ่งสัญญาณและไฟฉุกเฉิน มีการออกแบบผังงาน ผังจุดให้บริการภายในทุกจุดอย่างชัดเจน มีเคาน์เตอร์ โต๊ะสำหรับการจัดวางเอกสารและหยิบใช้งานได้อย่างสะดวก จัดให้มีจุดบริการน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักคอยภายในอาคาร จุดบริการสำหรับการนั่งเขียนและตรวจสอบเอกสาร มีจุดแรกรับเป็นจุดแรกในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน จัดให้มีแบบประเมินในรูปแบบเอกสาร มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ จุดก่อนเข้าสู่บริการ จัดให้มีตู้กดบัตรคิวอัตโนมัติเพื่อให้บริการตามลำดับก่อนหลังอย่างเป็นธรรม สอดคล้องกับผังงานบริการ จุดให้บริการ จัดให้มีเจ้าหน้าที่ที่มีศักยภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีทักษะในการให้บริการด้วยระบบ e-form โดยจัดให้มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่โต๊ะของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ พร้อมแสดงรูปถ่าย ชื่อ ตำแหน่ง ฝ่ายงานอย่างชัดเจน และหากพบปัญหาในการรับบริการ ผู้รับบริการสามารถติดต่อประกันสังคมจังหวัด และหัวหน้าส่วนงานได้โดยตรง เป็นการเพิ่มช่องทางการไกล่เกลี่ย สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน จัดให้มีการสำรวจความต้องการ และความคาดหวังของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง และใช้ผลการสำรวจวิเคราะห์การออกแบบ ระบบการให้บริการ และมีการรายงานผลการสำรวจเข้าที่ประชุมเป็นประจำทุกเดือน มีการบูรณาการทำงานระหว่างหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตลอดจนมีความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต โดยมีการจัดเก็บฐานข้อมูลที่ศูนย์คอมพิวเตอร์หลักและศูนย์คอมพิวเตอร์สำรอง มีการบำรุงรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดตั้งทีมบริหารความต่อเนื่องรองรับอย่างเป็นรูปธรรม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน มีผลการจัดการร้องเรียนจนเป็นที่ยุติภายใน ยี่ ยี่สิบห้า วันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมจัดให้มีองค์ความรู้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติงานอันเกิดจากประสบการณ์ในการแก้ไขข้อร้องเรียนอย่างต่อเนื่องมีการเปิดช่องทางการรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกันตนผ่านไลน์กลุ่มบวรและ เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนเพื่อการถอดบทเรียนไปสู่แนวทางการปฏิบัติงานที่ดีป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอย่างรัดกุมมีช่องทางพิเศษ เอส เอส โอ ลำพูน Speed Service เป็นหน่วยบริการเคลื่อนที่เพื่อให้บริการการประกันสังคมแก่ประชาชนและให้บริการด้วยระบบวิดีโอคอลสอนการใช้งานระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานประกันสังคมเช่นระบบ e-service ระบบ e-payment และหากยังไม่สามารถดำเนินการได้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่สอนการใช้งานในระบบณสถานประกอบการต่อไปสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนมุ่งการพัฒนาสู่ศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศด้วยความโดดเด่นของการจัดเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องในระบบออนไลน์ที่รัดกุมมีการเพิ่มช่องทางการร้องเรียนระดับจังหวัดด้วยแอปพลิเคชัน Traffy Fondue จากระบบการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ e-self service แก่ประชาชนทั้งนี้ยังมีบริการเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากการบริการหลักของหน่วยงานสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนได้รับคะแนนความพึงพอใจในภาพรวม เก้าสิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยสำนักศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากวิธีการสำรวจและความน่าเชื่อถือในการจัดเก็บแบบสอบถามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านความสะดวกรวดเร็วได้ให้บริการการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จากผลการสุ่มตัวอย่าง ห้า คนพบว่าใช้ระยะเวลาแล้วเสร็จภายใน หก นาทีลดระยะเวลาในการให้บริการได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดให้มีระบบบริการประชาชนได้จากทุกที่ทุกเวลาด้วยระบบเทคโนโลยีของสำนักงานประกันสังคมด้านการรับชำระเงินสมทบผ่านระบบออนไลน์สำหรับสถานประกอบการผ่านระบบ e-payment สามารถดำเนินการได้ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับช่องทางชำระเงินสมทบณสำนักงานผ่านธนาคารและหน่วยบริการอื่นๆสำหรับจำนวนผู้รับบริการเฉลี่ยประมาณวันละ สามร้อย รายและช่องทางออนไลน์ต่างๆประมาณวันละ สามสิบ รายและในช่วงเวลาพักหรือช่วงเวลาผู้ใช้บริการมากมีการมอบหมายคำสั่งปฏิบัติงานที่ชัดเจนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้านขวัญและกำลังใจผู้ปฏิบัติงานสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนได้ให้ความสำคัญแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องและมีการคัดเลือกเจ้าหน้าที่ดีเด่นรับมอบใบประกาศกิตติคุณเป็นประจำทุกเดือนจากการประเมินผลผ่านระบบ คิว อาร์ Code ด้านความโดดเด่นสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนได้จัดตั้งเสียงตามสายและสถานีวิทยุ Voice Radio Online เอส เอส โอ ลำพูนขึ้นณสำนักงานประกันสังคมชั้น สอง บี อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานเพื่อเพิ่มช่องทางการบริการงานประกันสังคมและบูรณาการข่าวสารจากส่วนราชการอื่นๆโดยกระจายเสียงสัญญาณครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จนปัจจุบันออกอากาศเสียงตามสายภายในอาคารและออกอากาศผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ลำพูนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาทั้งยังขยายผลการส่งสัญญาณเสียงเชื่อมต่อไปยังสถานีวิทยุชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนและส่งลิงก์การรับฟังเข้ากลุ่มไลน์บวรโดยได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการในจังหวัดลำพูนเปิดสัญญาณเสียงในโรงงานและในช่วงเวลาพิเศษเมื่อมีภารกิจนอกพื้นที่ทางสถานียังถ่ายทอดสดบรรยากาศการลงพื้นที่พูดคุยและรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนเพื่อประชาชนอย่างทั่วถึงอีกทางหนึ่งด้วยทั้งนี้ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูน เป็นหนึ่งในหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดลำพูน ที่ได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัล จากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลความพึงพอใจภาพรวมสูงสุดอันดับที่ สี่ ประเภทหน่วยบริการขนาดกลางจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน และล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับใบประกาศเกียรติคุณในระดับประเทศ ให้เป็นหน่วยงานที่มีการดำเนินการด้านความมั่นคงปลอดภัยเป็นเลิศ จากสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ดังวิสัยทัศน์ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลำพูนที่ว่า องค์กรแห่งการมุ่งมั่น พัฒนาเทคโนโลยีก้าวหน้า ใส่ใจผู้รับบริการ ด้วยพันธกิจ GREAT ประกันสังคม มีความกระตือรือร้น พร้อมให้บริการ โดยทำงานเป็นทีม และใช้นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้การบริการเป็นที่ยอมรับเกินความคาดหมาย เหล่านี้ล้วนเป็นไปเพื่อขับเคลื่อนการให้บริการเชิงรุกแก่ทุกคน สู่องค์กรแห่งความเชื่อมั่น ความไว้วางใจและมีธรรมาภิบาล โดยมุ่งหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพ และอำนวยความสะดวกในการให้บริการ และการเข้าถึงของประชาชน เพื่อยกระดับการขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวกเพื่อประชาชนต่อไป